ค่ะ วันนี้นะคะมาเปิดคลิปกันที่ร้านราเมงค่ะ ชื่อร้านราเมงโคราคุเอ็นอันนี้ต้องอ่าน
อันนี้บอกมาสี่รอบเลยนะ
เพราะว่าถ้ารอบนี้ไม่ได้นี่ตากล้องน่าจะอาละวาดแล้วเปิดคลิปประมาณ4รอบ ก็ร้านนี้จะอยู่ที่ชั้น2ของ Terminal 21 ชั้น
พระรามสาม
พระราม3นะคะ ชั้น2ก็วันนี้นอนน้อยนะ อาจจะพูดไม่รู้เรื่องนะ ก็ มี สั่งไปนะคะทั้งหมด2เซตค่ะ เซตแรกก็จะเป็นทงคัตสึนะ อีกเซตหนึ่งตากล้องช่วยอ่านหน่อยเป็นเซตนาเบะอะไรนะ
เป็นคัตสึทามาโกะโทจินะครับตัวนี้ก็คือเหมือนเป็นตัว เกาะหมูชุบแป้งทอดอะแหละแล้วก็แบบอยู่ในน้ำซุปแล้วก็มีไข่ทานกับข้าว
อ่ะ
ครับร้านนี้ไม่เคยมาทานก็ถือว่าเป็นร้านใหม่ละกันเนาะ ซึ่งไม่ได้ทำการบ้านอะไรเลยเห็นก็เข้ามาเลยพี่น้ำเป็นคนพาเข้านะ
ค่ะ แล้วก็แบบว่าง่วงๆเดินง่วงๆมันรู้สึกเหมือนยังไม่ตื่นเลยเนี่ย แล้วก็
เช้าไป
เดินเข้ามาแบบงงๆนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาอาหารเป็นยังไงค่ะ ได้มาแล้วนะคะทงคัตสึค่ะ น้ำซุปคือหอมมาก แล้วก็แต่ว่าหมูชาชูที่เนี่ย มันจะไม่เหมือนที่อื่นนะ ลองดูเนี่ย อันนี้เป็นชิ้นหมูชาชูนะคะ มันจะไม่เหมือนร้านอื่นนะ
เอาตรงๆที่ดูไม่เหมือนเนี่ยมันเหมือนหมูย่างแต่ด้วยความที่ว่าพอมันไม่มีมันแล้วมันก็เลยดูแบบเหมือนไม่ใช่ชาชูเนอะ
ใช่ใช่ อ๋อแต่ว่าก็นี่นะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ชอบกินมันอะไรขนาดนั้น
ส่วนตัวมีความรู้สึกว่าเหมือนหมูแบบเป็นชิ้นใหญ่ๆอ่ะเอาไปอบอ๋อแล้วก็มาสไลด์อ่ะ
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฮะ งั้นเดี๋ยวเราขอชิมหมูเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็ หยิบขึ้นมาพอดี
คือส่วนตัวตากล้องอ่ะอาจจะคิดว่าอาจจะแบบ ไม่ได้นุ่มมากเพราะมันน้อย
นุ่มค่ะ นุ่ม แต่ว่าไม่ได้นุ่มเหมือนแบบชาชูทั่วไป
ละลายอ่ะ
แต่ว่า คาดหวังไว้ว่าจะแข็งกว่านี้ แต่ว่าเค็มนะ เค็มแบบ
เค็มโดดคือที่ตากล้องบอกครับว่านุ่มไม่ได้นุ่มเนี่ยเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเวลาเรากินชาชูที่มันเป็นตัว มันจะมีมันแทรกเนี่ยความนุ่มแต่ตัวเนี้ยด้วยความที่ว่าเขาไม่มีมันเนี่ยรสสัมผัสมันอาจจะกระด้าง หน่อยหนึ่ง
เค็มถึงขั้นต้องกินน้ำตามอ่ะ น้ำซุปก็คือแบบ
กระดูกหมูไหม
ครีม
ดูแบบนมนมหรอครีมครีมหรอ
ดูนมครีมมากกว่า
ซึ่งจริงๆตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวซุปกระดูกหมูแบบเข้มข้นเนอะ
แล้วก็แต่ว่าร้านนี้ไม่เหมือนร้านอื่นคือใส่ผักดองมานะ
อ่า
เดี๋ยวลองชิมพร้อมผักดอง แปลกๆแต่ดีไม่ใช่แปลกๆในทางไม่ดีแปลกๆดี
ต้องบอกก่อนนะฮะว่าผักดองเนี่ยกับเกี๊ยมฉ่ายเนี่ยมันก็คือผักดองเหมือนกันคือญี่ปุ่นกับจีนแต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะดองแบบ แห้งๆหน่อยแล้วก็จะเป็นชิ้นเล็กๆส่วนเกี๊ยมฉ่ายแบบจีนเนี่ยเขาจะดองทั้งหัวเลยแล้วก็จะแบบ
ชิ้นใหญ่
น้ำเยอะๆแล้วก็มาหั่นอะไรอย่างเงี้ย
กรอบๆคนละแบบ
ครับ
อันนี้มาเป็นไข่ที่ถูกต้องนะคะ ของแงะแต่ไข่แดงนะเพราะว่าเราชอบไข่แดงโอ้โหดูสีสิ ดีมากค่ะ กินกับน้ำซุป นี่ค่ะส่วนตัวเส้นนะ เส้นเป็นเส้นนี้
ก็ไม่ถึงกับเล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เนาะ
เส้นมันกรึบๆนะไม่ได้ลวกมันนิ่มมาก
เส้นยังติดแข็งนิดหน่อย
เสียงแข็งนิดนึง
แต่ก็โอเค
โอเคอยู่
ถ้าอันนี้เป็นทริคนะครับว่าถ้าสมมุติเราเป็นคนที่ทานราเมงเนี่ยทานช้าอย่างพี่น้าเป็นคนทานอาหารช้านะครับ ให้บอกเขาว่าลวกเส้นแข็งขึ้นมานิดนึงเพราะว่ากว่าจะทานหมดเนี่ยมันจะได้ นิ่มพอดี แต่ถ้าสมมุติแบบเอาแบบนิ่มมาตั้งแต่แรกแล้วกว่าจะทานหมดมันอาจจะเส้นมันอาจจะเละได้ โดยรวมๆเป็นยังไงบ้าง
ง่ายๆโอเค คำนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ดูสังเกตสายตานะต้องมองไกลนะเป็นคนมองการไกลไปนะ
ไม่ค่อยแก่แล้ว205 บาทค่ะ
205 บาทนี่คือออราเมง185นะครับ ครับสายตานะฮะ
ราเมง185ส่วนเซ็ตของตากล้อง205
พวกหอแว่นหรืออะไรพวกแว่นท็อปเจริญก็เข้าได้นะครับไม่เป็นไรเป็นส่วนลดก็ได้นะฮะ
บาท ร้านนี้ไม่มี tax แต่มี VAT นะโอเค อันเซ็ตของตากล้องสีอลังการ มาต่อกันที่เซ็ตของตากล้องนะคะ ตอนที่มาแบบใหม่ๆอ่ะแบบควันแบบออกจากกระทะอ่ะคืออลังการงานสร้างมากค่ะแล้วก็ ตอนนี้ก็น่าจะยังร้อนอยู่มากๆอันนี้คีบให้ดูนะคะ นั่นค่ะ เอาจริงๆป่ะยังไม่กล้ากินอ่ะ
เดี๋ยวตัดตอนที่มันพอกินได้กันแล้วกันนะครับ
มาดูเครื่องเคียงแล้วกันก็ตัวนี้จะเป็นตัวผักกาดดองที่ตากล้องบอกเมื่อก่อนหน้านี้ที่ว่าถ้าเป็น
เมื่อก่อนหน้านี้ <laughs> ไม่กี่นาทีที่แล้วนี่เอง
เมื่อไม่กี่นาทีที่ว่าผักกาดดองของญี่ปุ่นมันจะแห้งๆเนาะก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวมาชิม น่าจะเค็มนะ
มันจะออกแนวหวานๆนิดนึงไปปลายๆอ่ะคือญี่ปุ่นเขาจะเป็นเค็มแต่จะแบบไม่ใช่เค็มแบบเหมือนเกี๊ยมฉ่ายอย่างนั้นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค
แต่ก็ไม่ใช่ว่า
แต่เขียวแต่ความเขียวเขาจะชัดกว่าของจีน
เพราะมันเป็นใบด้วยไงมันมีใบแต่ถ้าลองกินตัวที่มันไม่ใช่ใบสิ
มันเขียวเขียว เพราะเขียวน้อยกว่า
เพราะว่าถ้าเกิดเราไปกินตรงใบยังไงมันเขียวอยู่แล้วแหละ
แล้วก็น้ำซุปสาหร่ายแต่ว่าเขาเป็นซุปแบบสีแบบอย่างเงี้ย
แล้วก็เป็นน้ำซุป เหมือนน้ำซุปราเมงอ่ะเหมือนใส่น้ำซุปเหมือนเป็นน้ำซุปราเมงแล้วก็ใส่เป็นตัววากาเมะ
เหมือนใส่โชยุ เออประมาณเนี้ยโอเค เรามาด้วยกันหรือเปล่าทำไมเราพูดแบบไปกันคนละทาง
ถ้าโนริเนี่ยคือสาหร่ายแห้งนะครับถ้าเป็นวากาเมะนี่คือสาหร่ายสด
เค็มอ่อนๆของสาหร่ายอันนี้ปกติมาค่ะหมูน่าจะกำลังหายร้อนละ เหรอ ขออนุญาตนะคะชิมค่ะ หมูอ่ะพอมาทำแบบเนี้ยต้องบอกก่อนนะว่ามันอาจจะแข็งนิดนึงไม่ใช่แข็งอ่ะ
มันกระด้าง
กระด้างกระด้างนิดนึงแต่ว่า
ด้วยความที่ว่าเราอ่ะกว่าจะมากว่าจะถ่ายกว่าจะอะไรปุ๊บเนี่ยจนแบบเนี่ยฮะไฟดับไปหมดแล้วแล้วก็ตัวน้ำซุปก็
มันแห้งเหือดแล้วอ่ะ มันเหือด
แห้งไปละตัวไข่นี่แบบเป็นแพใช่
เออ เออแต่ว่า
เออ
ความหอมคือต้องให้เขาเลยนะไอหอมไอน้ำซุปกับตัวหอมใหญ่เขาอะคือความหอมหอมแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราอาจจะทิ้งไว้นานไปมันเลยกระด้าง
ใช่ จริงๆมันควรจะต้องมาถึงปุ๊บแล้วคุกคุกคุกคนคนเอาอ่ะอ๋อ
อืมอืมก็
แต่จริงๆไม่เป็นไม่มาเป็นกระทะร้อนนี่ก็ร้อนอยู่แล้วเนอะเพราะว่าเขาเพิ่งขึ้นจากเตาอ่ะ
อืมมันก็อีกแบบโอเคงั้นขอตัวไปทานก่อนนะ
อืม อิ่มไหมเนี่ย
ก็อิ่มแต่อิ่มแบบ
ไม่สุด
เออไม่สุดรู้สึกว่ายังอยากได้ซุปร้อนๆอยู่เดี๋ยว
อืม
ไปตามหาร้านซุปร้อนๆร้านต่อไปกันค่ะ
อาจารย์
ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่กันในร้านสุกี้เจริญไทยนะคะ อยู่ตรงเส้นไหนนะตากล้อง เส้นตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นอะไรนะ
เพชรเกษมซอย4 ระหว่างซอย4กับซอย6
อ่าเออ ร้านนี้เป็นร้านที่เราทานบ่อยเนาะเป็นร้านแบบว่าครอบครัวเลย พ่อแม่เขาพามาทานบ่อยนะคะ ก็จะเป็นสุกี้
ก็ตั้งแต่สาขาเก่าอยู่นู่นเลยตรงถนนลาดย่าแล้วเขาก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้
ก็จะเป็นสุกี้โบราณเนาะแล้วก็จานชามก็คือคลาสสิกมากเด้อ คลาสสิกมากค่ะ แล้วก็มาที่ในส่วนของตัวเซตเนื้อที่เราสั่งนะคะ จะมีเป็นไข่เป็ดเนาะไข่เป็ดสองแล้วก็ไข่แดงที่เขาใส่มาเลย
ไข่ไก่อะ
เออไข่ไก่เนาะแล้วก็มีแบบเหมือนเป็นเขาเรียกว่าส่วนผสมของเขาอะค่ะ อันนี้เราทานเป็นเนื้อล้วนนะคะ เซตนี้อยู่ที่ 490 บาทค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคนก่อนนะ ถ้าใครที่เคยมาทานแล้วก็จะรู้ว่าไอ้พวกน้ำหมักไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยตรงอย่างเงี้ยมันคือแบบ ขุมทรัพย์นะคะ
ขุมทรัพย์อีกแล้วฮะ
ขุมทรัพย์อีกแล้วค่ะ
พยายามมีคำพูดในช่องนะฮะก็เลยเพิ่มเป็นคำว่าขุมทรัพย์ซึ่งก็งง
เปล่าไม่ได้พยายามมันออกมาเอง โอเคงั้นเดี๋ยว
ๆมันก็คือเหมือนสามเกิร์ลอ่ะ
เอองั้นเราจับ ใส่ลงไปในนี้เลยนะในน้ำซุป เอาหมดเลยไหมหรือทยอยดีตากล้อง
ทีนี้ทีละนี้ละกัน
ทีละนิดเนาะ ดูความหม้อสีหม้อเขาคลาสสิกเห็นไหมหม้อแบบเนี้ย ค่ะอีกหนึ่งเมนูนะเป็นทอดมันกุ้งค่ะ เอ๊ะตากล้องคราวที่แล้วที่เราเคยมาสั่งอ่ะเขาไม่ได้ทำเป็นโดนัทแบบนี้นะอันนี้น่าจะเป็นแบบทำใหม่นะแต่ก่อนมันก็เป็นทอดมันกุ้งแบบชิ้นปกติอ่ะ
ร้านนี้เหรอ
ใช่ร้านนี้
เขาคงเปลี่ยนสูตรละล่าสุด
ทำ มั้งหมายถึงทำรูปทรงอ่ะเหมือนจำได้ว่าแต่ก่อนมันไม่ได้เป็นแบบนี้ป่ะ
เป็นแบบนี้ครับ
เอาเป็นแบบนี้เหรอ
กินตั้งแต่ลาดย่าก็เป็นแบบนี้ครับ
เอาเหรอแสดงว่าดิฉันจำผิด อ่ะโอเคค่ะก็เป็นชิ้นแบบประมาณนี้นะชิ้นใหญ่อยู่นะ ชิมแล้วค่ะ โอ้โห ค่ะ ตัวทอดมันกุ้งนะก็คือแป้งเขาอะเป็นแป้งปรุงรสมา อร่อยแล้วก็ตัวกุ้งอะแบบว่าหนึบหนับหนึบหนับค่ะคือตัวนี้เป็นเมนูที่ อร่อยเหมือนเดิม confirm ค่ะต่อมา confirm ด้วยอร่อยเหมือนเดิม
confirm แล้วเนี่ยเหมือนเดิมครับยังจำรูปทรงเขาไม่ได้เลย
อะไรนะจำรูปทรงเขาไม่ได้ มาต่อกันที่เนื้อนะคะสุกี้เนื้อ โอ้โหควันอันนี้ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ มาต่อกันที่เนื้อในสุกี้นะคะ ตัวเนื้อก็คือนุ่มนะคะแล้วก็ไอตัวที่หมักของเขาอะก็คือเข้าไปในเนื้อหอมมากนะคะตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวชิมน้ำซุปนะคะ โอ้โหน้ำซุปหอมมากคือพอตัวหมักดีอะ ไม่ว่าทำอะไรอะมันก็ออกมาดีหมดทั้งน้ำซุปทั้งตัวน้ำหมักที่เข้าไปในเนื้อตัวนี้ดีมากค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ดีมากก็คือ น้ำจิ้มเขาค่ะจะเป็นน้ำจิ้มโบราณนะตัวเนี้ย
เป็นเต้าหู้ยี้
เต้าหู้ยี้แบบดีมาก หอม แล้วก็ เผ็ดอ่อนๆคือเป็นแบบว่าเป็นรสชาติที่แบบดีมากค่ะ ตัวนี้
โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนอะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ
ค่ะ